สวัสดีครับมาพบกับ TKrangers นะครับ ระบบกิลด์วอร์เวอร์ชัน beta มาเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ต้องสมัครในวันนี้เท่านั้นนะครับ ก่อน 4 ทุ่มเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับ นอกจาก Ranger บินตัวใหม่นะครับ แล้วก็เกียร์คริสต์มาสนะครับ วันนี้ก็มีการเปิดรับสมัครเข้าร่วมกิลด์วอร์นะครับ ซึ่งเน้นย้ำเลยนะครับว่าข้อมูลเนี่ยมันเป็นไปตามที่ผมบอกตอนแรกสุดเลยนะครับว่าต้องเป็นหัวหน้ากิลด์เท่านั้นนะรองกิลด์ก็ไม่ได้นะครับ pop-up อันนี้นะครับมันจะเด้งขึ้นมาเฉพาะหัวหน้ากิลด์เท่านั้นนะครับฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่กิลด์ครับที่หัวหน้าไปไหนก็ไม่รู้นะก็หมดโอกาสที่จะเข้าร่วมกิลด์วอร์แล้วนะครับส่วนคนที่เป็นหัวหน้านะครับต้องมีสมาชิกนะครับคือรวมทั้งหมดนะรวมหัวหน้ากิลด์ด้วยนะครับต้องมีทั้งหมด10 คนนะครับและต้องยังเล่นอยู่ด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต้องไปจัดทีมป้องกันนะครับจากนั้นเนี่ย หัวหน้ากิลด์ครับก็จะไปคัดเลือกนะครับว่าเราจะวางใครเอาไว้ที่ป้อมไหนนะครับฉะนั้นเนี่ยเบื้องต้นนะต้องเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับสมัครเข้าร่วมกิลด์วอร์นะครับแล้วก็ต้องมีสมาชิกที่ยังเล่นอยู่ทั้งหมด10 คนนะครับคือผมเนี่ยรีบเปิดรับด่วนๆเลยนะครับแล้วก็โชคดีนะได้คนมาครบเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนใครนะครับกิลด์ใครที่ยังขาดสมาชิกอยู่นะครับตอนนี้คนที่ไม่มีสังกัดกิลด์จะเนื้อหอมมากๆครับเพราะว่าต้องรีบสมัครในวันนี้นะคือเอาแค่เข้าร่วมก่อนตอนนี้นะครับเพราะว่าอาจจะมีการแจกรางวัลนะครับคือตอนนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะครับว่าเขาจะแจกรางวัลอะไรบ้างครับคืออย่างน้อยต้องเข้าร่วมกิลด์วอร์ก่อนนั่นเองนะครับ เข้ามาในส่วนของกิลด์วอร์ครับเราจะเห็นว่ามีป้อมปราการนะครับทั้งหมด10ป้อมนะครับคือถ้าเกิดเป็นกิลด์ใหญ่ๆคนเทพๆเนี่ยสมาชิก25คนก็จะวางเอาไว้เต็มพอดีนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ยมันต้องใช้25คนนะครับแต่ว่าขั้นต่ำคือ10คนโอ้โหตอนแรกผมนึกว่าเฮ้ยยังไม่ต้องมีถึงมั้งสรุปต้องมี10คนนะครับเพราะว่ามี10ป้อมปราการใช่ไหมต้องวางเอาไว้ป้อมละ1คนอย่างต่ำนะครับไม่งั้นเนี่ยสมัครเข้าร่วมไม่ได้คือตอนแรกเนี่ยผมมากดดูแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้ต้องมี10คนขั้นต่ำนะครับตอนนี้ก็เปิดรับคนนะครับตอนนี้ผมยังไม่มีการจำกัดข้อแม้ใดๆนะคือดูก่อนครับรับคนเข้ามาก่อนเพื่อที่จะเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับคนที่เข้ามาแล้วนะครับกิลด์อื่นๆก็ด้วยนะครับมารับสมาชิกพร้อมกันได้เลยนะครับจัดทีมป้องกันเอาไว้เลย20ตัวครับมีตัวอะไรใส่ไปหมดเลยนะครับเขาแค่ห้ามใส่ Ranger ซ้ำกันแค่นั้นเองนะครับจัดเอาไว้เลยครับ20ตัวนะครับจากนั้นเนี่ยหัวหน้ากิลด์ก็จะมีการจัดทีมครับว่าเราจะจัดใครลงป้อมไหนนะครับเบื้องต้นนะครับป้อมปราการชั้นที่1เนี่ยจะมี6ป้อมนะครับชั้นที่2 3ป้อมนะครับชั้นสุดท้าย1ป้อมนะครับ อ่ะป้อมแรกนะครับ มันก็จะมี buff นะครับนี่ครับมันก็จะมี buff นะครับว่าถ้าสมมติเราจัด Ranger นะครับธาตุไฟนะครับในป้อมนั้นนะก็จะมีการ buff เพิ่มพลังชีวิตนะครับ100%นะครับแล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 100% แต่ผมไม่สนใจตรงนี้นะผมสนใจแค่ว่า จัด Ranger ให้เต็มไปก่อน20 ตัวครับไม่ต้องเน้นธาตุนะครับอ่ะป้อมที่1นะครับผมก็จะใช้ ID หลักของผมอ่ะเฝ้าเอาไว้ คือถ้ามีสมาชิกเยอะมากๆเนี่ยก็จัดไปเลย2คนครับลงในป้อมเดียวกันนะแต่ของผมสมาชิกมีนิดเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคป้อมที่2นะครับ ก็ต้องเน้นธาตุน้ำสักนิดนึงนะครับ น้องสมาชิกใหม่ว่าธาตุน้ำเพียบเลยนะโอ้โหเปิดได้ตัวใหม่ด้วยนะผมยังเปิดไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเป็น ID 2ของผมก่อนละกันนะ เอ๊ะหรือว่า ID 4 ID 4ก็มีธาตุน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ ID 2ของผมธาตุน้ำโอเคผมจัด ID 2ไว้ดีกว่า โอเคผมจัด ID 2ของผมนะครับป้องกันในส่วนของป้อมที่2ป้อมที่3ต้องเน้นธาตุไม้เยอะๆสักนิดนึงนะครับอาจจะได้มีบัฟนะครับ ID 3ของผมเหรอ เหมือน ID 4จะมีธาตุไม้เยอะกว่านะ เอา ID 4นะครับผมจะใช้ ID 4นะครับป้องกันในป้อมที่3มาป้อมที่4ครับป้อมที่4เป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟ โอเคมีคิงครับกับคิริวโอเคครับจะใช้ ID 3ของผมครับป้องกันในป้อมที่4ป้อมที่5ธาตุน้ำ ธาตุน้ำป้อมที่5นะครับเดี๋ยวผมดู โอเคน้องจำธาตุน้ำยังไม่เยอะนะครับ ID ผมมีธาตุน้ำบ้างไหมเนี่ย ID 5ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เอาของใครดีนะครับ ป้อมที่5นะครับ เอาน้องตั้มแล้วกันครับ น้องตั้มเข้ามาอยู่ในป้อมที่5ป้อมที่6เป็นธาตุไม้นะครับ ธาตุไม้ใครมีเมลิโอดัส แม็กซ์บ้างโอเค อยู่29น้องนิวตันID นี้ผมมีธาตุไม้2ตัวผมเอา ID ผมเอา ID 4ของผมแล้วกันนะครับ เฮ้ยแต่ว่า ID 5นี่ก็น่าสนใจนะเอา ID 5ดีกว่าโอเคเอา ID 5ของผมนะครับเอาไว้ป้องกันในป้อมที่6โอเคต่อไปป้อมที่7เป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟ คือจริงๆอาจจะจัดใครก็ได้แหละประมาณนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับ คือเอาให้มันเต็มเต็มเอาไว้ก่อน อันนี้สำคัญที่สุดนะ ป้อมที่8ธาตุน้ำครับ คุณโอริเวอร์ครับป้อมที่9ธาตุไม้ ก็จะเป็น ID 6ของผมนะครับ โอเคต่อไปป้อมสุดท้ายครับ ป้อมสุดท้ายธาตุอะไรเนี่ยโอ้โหแสงและมืดนะครับ แสงและมืดมีใครเอาไว้บ้างคือ buff เนี่ยมันไม่สำคัญเท่ากับตัว Ranger นะตัว Ranger สำคัญที่สุดนะครับโอเคผมจัดครบเรียบร้อยแล้วนะครับ10คนนะครับก็ป้อมละ1คนจากนั้นก็จะเติมเข้าไป เราก็จะเติมนะครับจำนวนสมาชิกนะครับยิ่งถ้าเกิดมีเพิ่มเติมก็จะใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ ป้อมนี้ธาตุน้ำเยอะ เยอะใช่ไหมโอเคเอา ID นี้เข้าไปแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงของการ จัดนะครับจัดทีมป้องกันนะครับโอเคน่าจะเรียบร้อยแล้วนะหมดหรือยัง หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าขั้นต่ำจะต้องมีสมาชิก10คนนะครับแล้วก็วางเอาไว้ป้อมละ1คนนะครับในเกมป้องกันนะครับโดยที่มากดตรงนี้นะครับทีมป้องกันนะแล้วก็ใส่ Ranger นะครับเต็มที่เลยนะครับจากนั้นก็กดสมัครเข้าร่วมเรียบร้อยครับมันก็จะขึ้นหน้านี้นะสมัครเข้าร่วมกิลด์วอร์เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถยกเลิกหรือสมัครเข้าร่วมอีกครั้งได้ตามต้องการจนกว่าจะสิ้นสุดช่วงรับสมัครคือเขาจะเปิดรับสมัครในวันนี้เท่านั้นนะครับเรียบร้อยแล้วโอเคมันก็จะขึ้นตามนี้นะคือถ้าใครไม่ขึ้นตามนี้ก็หมายความว่ายังไม่สำเร็จนะครับ ในส่วนของกำหนดการการแข่งขันนะครับวันนี้วันจันทร์นะก็ตามที่เห็นนะครับว่าหัวหน้ากิลด์เท่านั้นนะครับสมัครเข้าร่วมกิลด์วอร์นะครับแล้วก็สมาชิกขั้นต่ำ10คนนะครับสมาชิกต้องไปจัดทีมป้องกัน20ตัวนะแล้วก็หัวหน้ากิลด์นะครับจับสมาชิกวางเอาไว้ตามป้อมต่างๆนะครับอันนี้ต้องก่อน4ทุ่มเท่านั้นนะสำคัญมากที่สุดนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารใครที่อยู่กิลด์ผมเนี่ยก็เตรียมจัดทีมโจมตีในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็รอระบบจับคู่กิลด์นะครับน่าจะเป็นระบบนะครับที่เขาจะสุ่มกิลด์มานะครับเจอกับเราว่าเราจะต้องไปตีกิลด์ไหนนะครับวันพุธจะเป็นการแข่งขันครั้งที่1นะครับพฤหัสออกมาจัดทีมโจมตีแล้วก็รอจับคู่กิลด์ที่2วันศุกร์นะครับก็จะเป็นต่อสู้ครั้งที่2ครับวันเสาร์นะครับออกมาจัดทีมโจมตีนะครับแล้วก็รอจับคู่กิลด์ที่3นะครับแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็นการต่อสู้ครั้งที่3นะครับ ฉะนั้นเนี่ยใน1สัปดาห์จะเป็นการต่อสู้3ครั้งนะครับกับ3กิลด์นะครับที่ระบบกิลด์เนี่ยจะสุ่มมาให้นะครับแล้วก็วันจันทร์นะครับก่อน8โมงเช้าก็จะเป็นการสรุปผลการแข่งขันนะครับแล้วก็แจกรางวัลนะคือแม้ว่าจะเป็นเวอร์ชัน beta แต่ก็มีการแจกรางวัลนะครับอันนี้เดี๋ยวรอติดตามข้อมูลข่าวสารนะครับว่าเขาจะมีการจัด ranking ในช่วงเวอร์ชัน beta หรือเปล่าจะได้รับรางวัลเท่ากันหรือว่ามีการจัดอันดับนะครับซึ่งตอนนี้สำคัญที่สุดสำคัญมากๆนะ กิวของผมเองโอเครอดตายแล้วนะครับเพราะว่าผมเองเพิ่งจะรับคนเข้ากิลมาสดๆร้อนๆนะคือเกิน10คนแล้วนะครับ ส่วนกิลด์ที่ยังมีสมาชิกไม่ถึง 10 คน ผมอยากจะให้คนที่ไม่มีสังกัดกิลด์ตอนนี้นะครับไปร่วมกิลด์อื่นๆด้วยนะครับที่เขาขาดคนอยู่บางทีเขาขาดแค่คน 2 คน 3 คนนะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหมดโอกาสนะครับคือเรียกได้ว่ารถด่วนขบวนสุดท้ายครับเราต้องรีบสมัครกันในวันนี้แล้วนะครับคือกิลด์ผมอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับผมแค่ต้องการที่จะทำคลิปนะครับเราไม่ได้ต้องการความยิ่งใหญ่อะไรมากมายนะฉะนั้นนะครับสมาชิกกิลด์ผมเนี่ยอาจจะไม่ได้รับเยอะอะไรมากมายครับอยากจะให้ไปอยู่กิลด์อื่นๆกันบ้างนะแต่ในอนาคตนี่ไม่แน่นะผมอาจจะรับจนถึง 25 คนนะครับเพื่อที่จะเข้าร่วมนะครับตัดเกมป้องกันให้มันครบนะ 25 คนนะครับเพราะว่าจำนวนคนทั้งหมดที่ใช้จริงๆแล้วเนี่ยจะต้องใช้ 25 คนนะครับอันนี้คือเดี๋ยวเวอร์ชันทางการมานะครับก็คงจะมีความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะโอเควันนี้เรามาช่วยกันประมาณนี้ครับใครที่ยังต้องการสมาชิกอยู่นะครับไปโพสต์ไปแปะกันเรียบร้อยเลยนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับทั้งเพจ TKrangers Game Zone ครับทั้งคอมเมนต์นะครับในคลิปนี้นะครับก็มาหาสมาชิกกิลด์กันได้นะครับ ต้องเป็นคนที่ไม่สังกัดกิลด์เท่านั้นนะครับไม่งั้นมันจะเสียเวลาออกจากกิลด์นะครับแล้วก็จะสมัครเข้ากิลด์ไม่ทันภายในวันนี้นะฉะนั้นคนที่ไม่มีสังกัดกิลด์ตอนนี้จะเนื้อหอมสักนิดนึงนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็มาช่วยกันเต็มที่นะครับจะได้ทันรถด่วนขบวนสุดท้ายในวันนี้นะเอานี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ